นั่นแหละ สไลด์หวีขึ้นแนบยกลอยนิดเดียว ตรงนี้เอาใหม่ตรงนี้แนบ แนบยกลอยเลี้ยวขึ้น ดี ดี นั่นแหละ พอไปเลย สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะเพชรมหาชนวันนี้กำลังสอนนักเรียนช่างมาตินบางกอกน้อยนะ แต่ว่าช่างมาตินบอกว่าให้เรียกผมมาตินฝั่งธนได้ไหม ก็เอาไปสองชื่อแล้วแล้วกัน ช่างมาตินบางกอกน้อยฝั่งธนบุรีนะ ตอนนี้กำลังเรียนตัดผมทรงอะไรครับช่างมาติน
ทรงอเมริกันลานบินครับ
ยากไหม
ก็ นิดหน่อยครับ
ยากนิดหน่อยนะ
ไม่เคยตัดไม่เคยตัด
ไม่เคยตัดนะ นั่นแหละก็เนียบยกลอยขึ้นไปนะตอนนี้ก็เราก็ไล่เฟดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมาเก็บตรงนี้อีกนี่มันหนาอยู่ สีมันยังไม่ได้นะครับ นะครับ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเข้มนะแต่ก็
อ๋อ
ตรงเนี้ย แอนแอนหวีเข้าไปครับตั้งหวีขึ้น ตั้งแล้วแอนเข้าไปเนี่ย เอาออกไปสองมิลใช่ไหมนั่นเนี่ย ที่มันเข้มๆตรงเนี้ยสองมิล เออนั่นแหละ นั่นแหละเราใช้หวีแต่งนะตอนเนี้ย ตรงเนี้ยมันดำๆอยู่นะ นั่นแหละนิดเดียว นั่นแหละดี ตรงนี้ดำๆหน่อยครับ เห็นไหม นั่นแหละ เอียงหวีเดินนะหวีแต่งใช้ดีไหม
ใช้ดีครับบางดีครับ
กินกินมันกินผมดีไหม
ก็ทำให้เฟดง่ายขึ้นครับ
อืมเฟดนั่นคือนะ แล้วเราเข้าใจเหลือเหลือเรื่องการใช้รองฟันใช่ไหมที่ยังไม่เข้าใจเรื่องเฟด ก็เดี๋ยวเรากลับไปทบทวน
อ่า ใช่อาจจะยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
ครับ ตัวนี้ตัวนี้มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นิดนึง ลอยลอยขึ้นแนบยกลอยแล้วปาดออก นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนี้นี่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 ตัวนี้เนี่ยลอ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 ยแล้วปาดออก ลอยลอย ปาดได้นอนเลยได้นอนเออนั่นแหละ ดี เขาดูกระจกดูกระจกดูเหลี่ยมมันซ้ายขวาตัวมันเท่ากันไหมความสูงเท่ากันไหม
ข้างนี้ต่ำกว่าครับ
ไหน ปาดออกปาดออกปาดลงไปอีกสองมิลตรงเนี้ย
ตัวนี้
ค่อยๆปาดจับปัตเตอร์เลียนวีที่สอง
ไม่รับสาย
อ่ะเก็บ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองนะครับ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะ รับสอนตัดผมชายและหญิงนะครับตัวต่อตัวนะ นั่นแหละ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยเห็นไม่ได้ดีไหมเนี่ย เอาไปเรื่องมันเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันเห็นไหมเนี่ย
กำลังเก็บมุมอยู่ครับ
อืมเอาไป ตรงไหนไม่สวยมันยังไม่มันยังไม่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมใช่ไหม
นะครับ
เราก็อะไร เราก็เก็บรายละเอียดให้มัน เหมือนซะ นะนะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะตัดทรงนักเรียนแล้วฝึกหัดตัดทรงเรียน เอาพอแล้วพอแล้ว ในเมื่อมันสวยมันเข้ารูปทรงก็หยุดนะอย่าอย่าอย่าไปขยี้มันเยอะ
ครับ
อย่าไป ตอกย้ำมันเยอะ เก็บไปเก็บมาเอา แหวงอีก นะครับให้ระวัง
โอเคสวยครับ
นะ เหมือนไหมเหมือนในแบบไหมที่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 มีแบบที่แบบมา
อุ้ยครับ
เหมือนไหมตรงนู้นน่ะ
คล้ายๆครับ
เออนั่นแหละคล้ายๆนะทรง
ครับผม แล้วก็อาจจะเซตนิดนึงไหม
อเมริกันลันบิน ใช่มันต้องเซตอีก ก็ไม่มีอะไรก็ใส่แว็กจัดทรงแล้วก็หวีตั้งๆขึ้นแค่นี้เอง
ครับ
ใช่ไหมไม่มีอะไร
นี่ก็เสร็จแล้วกินเป็นการบิน
เสร็จแล้ว
ซอยหน่อยก็เสร็จแล้ว
ไม่ต้องซอย
ไม่ต้องซอยเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องให้มันหนาๆอย่างเงี้ย
เป็น
แต่ถ้าลูกค้าผมหนามากเราจะใช้ฟันปลาสับไปปลานิดนึงไปปลานิดหน่อยพอ
ปลายๆสักเซนหนึ่งรอบหัวเงี้ยครับ
สับสไลด์ไปปลานิดนึง ใช่สับไปปลาเงี้ยเงียบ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 
มันก็จะดูเบาลงหน่อยนะ
soft ลงแต่ดูหน้างานเอา นะ
อืม
อเมริกันลันบิน นะส่วนการกำหนดความขาวเนี่ย เราจะกำหนด ต่ำกว่าขวัญน่ะ สามนิ้วสี่นิ้วก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะเราอยู่ที่ว่าเราจะ fade ขนาดไหนอ่ะ เนี่ยเราจะตอนนี้เรา fade ตั้งแต่อะไร หางคิ้วขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย
ครับ
หางคิ้วขึ้นไปเนี่ย ต่ำกว่าขวัญเท่าไหร่ต่ำกว่าขวัญเท่าไหร่สี่นิ้วใช่ไหม
สี่นิ้วอืม
เราจะ fade ขึ้นไปอ่ะต่ำกว่าขวัญสองนิ้วสามนิ้วก็ได้ได้หมดเราจะ fade นี่ กลางใบหูขึ้นไปก็ได้ ได้หมดนะ ไม่มีอะไรตายตัวแต่ว่ามาตรฐานนะประมาณสามนิ้วหรือสี่นิ้ว มันจะสวยมันจะต้องแรงเงาขึ้นไปใช่ไหมเฟด
มีเงาขึ้น
แปลว่าขาวอะไร
นวลกลืน
ขาวนวลกลืน
ครับ
ทุกทรงนะเราไปใช้หลักนี้ ถ้าเราตัดทรงเรียนได้ เธอก็ตัดทรงอเมริกันลันบินได้ ถ้าเธอตัดทรงอเมริกันลันบินได้เธอก็ตัดทรงรองทรงต่ำ fade low fade ได้ mid fade ได้แล้วก็ high fade ได้
ครับ
ตระกูล fade ทั้งหลายนะครับ
ช่องการบินนี่ก็คือขึ้นขึ้นตรงสี่สามด้านข้างบนด้วย
ใช่กำหนดความขาวก่อนใช่ไหม
ครับ
ตั้งฐานขาวก่อน วิธีการตั้งฐานขาวคืออะไร
คลิกลงไป
ขีกลากลง วิธีหนึ่ง
ครับ
แล้ววิธีสองคืออะไร
เสยขึ้น
ตะแคง
ตะแคงเปิด
ปัตเตอร์เลียน วิธีสามคืออะไรสไลด์ขึ้นไปเลย เดี๋ยวจะได้ เข้มงวดแล้วก็จริงจังกับการตัดทรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
เราจะเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของการไล่เฟดแล้วก็การ ใช้ฟันรองในการตัดผมมีทั้งหวีแล้วก็ฟันรองแต่ว่าวันนี้งานหวีล้วนๆลองฟันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่วงบ่ายนะครับ เรียกนายแบบมาให้ตัดสองทรงไม่รู้จะทันหรือเปล่าวันนี้ นะเพราะว่าจะเร่งนะครับเร่งให้ช่าง มาตินเรียนให้จบเบสิกนะ เพราะว่า ทรงอะไร ลองทรงต่ำจอนบางมาตรฐานก็ต้องเรียน นะครับแล้วก็ลองทรงต่ำขาวนวลกลืนก็ต้องเรียน แล้วก็มาลองทรงกลาง ขาวนวลกลืนก็ต้องเรียน แล้วก็เรียนลองทรงกลางแบบตัดแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาติไม่ขาวก็ต้องเรียน นะครับหัวต่อไปก็จะมีแบบนวลกลืนหมดแล้ว
ส่วนคือ
ไม่มามีขาวแล้วเพราะเราต้องแบ่งอะไรแบ่งหัวตุ๊กตาให้ หัวเฟดหัวนึงเลยแบบตัดแบบแฟชั่น กับนวลกลืนอีกหัวหนึ่งกันขอบที่สวย นะครับแล้วก็ยังเหลือพวกทรง undercut two block mullet side part อีกใช่ไหม
ครับยอดนิยม
ซิ่ง ยงยอดนิยมเอายอดนิยมไปก่อน คนที่ยังตัดผมไม่เป็นนะครับก็อย่าไป อย่าไปอยากตัดทรงแฟชั่นเลยเอาทรงมาตรฐานทรงทำมาหากินไปก่อนเนี่ยทรงพวก เนี่ยลองทรงต่ำลองทรงสูงลองทรงกลางทรงเป็นการบินทรงเรียนพวกเนี้ย ได้เงินทุกวันนะ ก็อยากจะตัดเรียนตัดผมกับช่างใหญ่ก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม วันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ช่าง มาตินบางกอกน้อยธนบุรี ตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ
ครับขอบคุณครับ
เฮงเฮงเฮงรวยๆมีอะไรจะพูดไหม
ขอบคุณครับสาธุครับอาจารย์ก็
สาธุบ๊ายบาย
ก็ฝากฝากเพื่อนๆแล้วกันครับคนไหนที่สนใจจะมาเรียนหรือว่าหรือว่ามาตัดกับอาจารย์ใหญ่อะครับก็ก็ก็ลองลองลองโทรมาสอบถามกับอาจารย์ใหญ่ได้ได้ก่อนครับว่าอ่าถ้าสมมติจะมาเรียนเนี่ยครับก็คุยกับอาจารย์ได้ครับว่าเราเป็นถึงขั้นไหนหรือเราไม่เป็นเลยหรือยังไงอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็จะคอยแนะแนวให้ว่าเราควรจะเรียนประมาณยังไงเพื่อที่จะได้เราจะได้แบบ ได้ skill ตามที่เราคาดหวังไว้ครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการตัดผมของอาจารย์ใหญ่ก็ อ่ามี ทางร้านก็เปิดทุกวันนะครับอาจารย์
ครับ
ครับก็มีคิวจองสามารถโทรมาจองได้เลยครับ
ครับ รับสอนตัดผมด้วยแล้วก็ตัดผมตามคิวจองด้วยนะหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งทรงนะทุกทรงทั้งชายและหญิงไม่ไปครับ